อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ป่าหินงามนะคะ กับทุ่งดอกกระเจียวค่ะ หมอกเต็มลานเลยค่ะ นี่ลานกลางเต็นท์นะคะ บริเวณลานกลางเต็นท์ก็มีดอกกระเจียวนะคะ
ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับพี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับก็ผู้ชมถ้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะฮะไปชม ผาสุดแผ่นดินแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมี ทางลงมานะฮะเพื่อจะชมดอก กระเจียวนะฮะ
ว้าว อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับคุณผู้ชมครับ เช้านี้ที่ อุทยานณเวลานี้หมอกเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่านอนหลับสบายฮะ หมอกหมอกเยอะแยะมากเลย โอ้โห เดี๋ยวตุ๊กเข้ขออนุญาตไป อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนดีกว่า ก็คือหลับสบายเลยฮะ ฝนตกอย่าง แรงเลยฮะ ทั้งคืนด้วยนะแต่ตอนหัวค่ำนี่แรงมากนะฮะ น้ำที่ตก ไหลลงมาจาก ด้านบนนู้นนะ เพราะว่าตุ๊กแกจอดรถ ในที่ต่ำกว่านะ น้ำไหลประมาณขออภัยนะฮะ อยู่ใน ระดับ ครึ่งตาตุ่มเท้าเลยนะฮะ ครับ บรรยากาศยามเช้าฮะ หมอกคลุมไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ บริเวณโดยรอบนะฮะ คุณผู้ชมฮะ บริเวณโดยรอบนี่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนะฮะแต่ก็ ไม่ถึงกับหนาทึบนะก็ยังมองเห็นนะในระยะที่ ห้าสิบ ห้าสิบหรือถึงร้อยเมตรนี่ยังได้อยู่ครับ ครับ อากาศตอนนี้ หนาวใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากจะหมอกหนาทึบแล้วนะครับ น้ำค้างก็ยังแรงอยู่ด้วยต่างหาก <laughs> อุ้ย เรียกว่า เนื้อตัวเปียกไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือรถที่จะพานักท่องเที่ยวขึ้นไปชม หน้าผานะครับ เรียกว่า อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยจะมีหน้าผาอยู่ ที่สวยงามหลายจุดมากเลยนะฮะแต่เราก็ จะคงจะต้องขึ้นไปดูหินจานเรดาร์หินแม่ไก่ยักษ์หินฟีฟ่าเวิลด์คัพ หินช้างเอราวัณหินถ้ำ หินถ้ำมอง มอหำตั้งเป็นต้นนะ ครับมีหลายที่มากเลยนะ และที่สำคัญก็คือจะมี ต้นดอกกระเจียวนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นพืชประจำท้อง ถิ่นนะฮะ
ค่ะ นี่เราก็กำลังเดินไปเพื่อที่จะไปขึ้นรถราง รถลาก รถราง ไปชมทุ่ง ดอกกระเจียวกันนะคะ นี่ก็ ต้องไปลงทะเบียนก่อนมั้ง ตรงไหน น่าจะตรงนี้หรือเปล่า ลอง
ใช่ใช่
ตรงไหนคะฮะ
นี่ยังมีดอกสีขาวด้วยนี่
ใช่ใช่
นี่
สีขาวก็สวยนะจริงๆแล้วอะแต่เขาก็มีชมพูชมพูแกมเหมือนนิดนิด
เออ
ฮะ
ไม่ใช่นั่นมีสีขาวด้วยมีสีแดง
ค่ะ นี่ก็ตอนนี้วันนี้เป็นวันพุธนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ก็รถรอให้บริการเมื่อเช้านี้วิ่งแบบ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงนักท่องเที่ยวเยอะมาก อ๋อเดี๋ยวนกไปติดต่อซื้อตั๋วก่อน นี่ก็ป่าหินงามนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะค่ะมาเป็นรถบัสรถทัวร์กันเลยนะคะ
ก็ราชสีมานครสวรรค์
ค่ะเป็นทัวร์เป็นกรุ๊ปทัวร์มาเลยอันนี้ก็จะเป็นการซื้อบัตรสำหรับผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กยี่สิบบาทนะคะสองท่านค่ะ ค่ะค่ะ ถึงแล้ว อาตุเค ได้แล้วค่ะ คนละสามสิบบาท อุทยานแห่งชาติป่าหินงามตั้งอยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะเป็นอุทยานลำดับที่หนึ่งร้อยห้าของประเทศไทยนะคะมีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ตารางวาค่ะที่นี่นะคะจะมีบริการรถนำเที่ยวนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถจอดรถไว้บริเวณลานจอดรถหรือถ้าใครกางเต็นท์หรือกางออกแคมป์นะคะก็สามารถจอดบริเวณนี้ได้นะคะและมีค่าบริการในการนั่งรถขึ้นไปเพื่อจะชมทุ่งดอกกระเจียวและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆบน อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็เพียงท่านละสามสิบบาทนะคะสามารถนั่งรถขึ้นไปสะดวกสบายค่ะบริการดีเยี่ยมนะคะบริเวณที่เราผ่านมานี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์และเป็นที่สำหรับจอดรถนอนซึ่งเมื่อคืนนกกับตุ๊กเคก็ได้นอนกันตรงนี้นะคะตื่นเช้ามาอากาศสดชื่นมากๆค่ะและนี่ก็จะเป็นบริเวณของอ่าดอกกระเจียวนะคะซึ่งบางจุดก็จะบานแล้วบางจุดก็ยังไม่บานนะคะในวันที่เราเดินทางไปเที่ยวกันนะคะก็ยังไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่แต่สำหรับใครที่รอจะชมให้บานเต็มที่นะคะก็สามารถขึ้นไปได้ในช่วงนี้ได้เลยค่ะจะบานตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีนะคะสีดอกกระเจียวก็มีทั้งสีขาวและสีชมพูนะคะสามารถขึ้นมาดูมาชมกันได้นะคะนี่ค่ะรถบริการดีมากค่ะ ผาสุดแผ่นดิน
ผาอะไรนะ
ผาสุดแผ่นดิน
อ้าวแล้วน้องไปไหน
อ่ะเรามีสาวน้อยมาด้วยวันนี้ค่ะ
น้องน้องไปไหนล่ะคะ
เส้นทาง เส้นทางศึกษา ผาก่อรักจุดชมวิวจุดสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียว นี่เจ้าหน้าที่ก็กำลังตกแต่งเพิ่มเติม ทุ่งดอกกระเจียวอีกสามร้อยห้าสิบเมตรเดินไปตรงนี้ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ผาสุดแผ่นดินนะคะ ดินแดนสามภาคอีสานเหนือกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ ผาสุดแผ่นดินเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ที่เราสามารถมาถ่ายภาพสวยงามกันได้นะคะ และมีชื่อเสียงที่สุดในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอีกจุดหนึ่งนะคะ ถือเป็นจุดหมายปลายทางอีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศที่สวยงามในช่วงนี้นะคะ ที่นกกับคุณตุ๊กเข้เดินทางมาชมดอกกระเจียวก็จะเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะ พอฝนตกหลังจากฝนตกก็จะมีหมอก บรรยากาศตอนนี้นะคะ จะชุ่มชื่นไปหมดเลยนะคะ สังเกตว่าบริเวณนี้จะมีหมอกตลอดทั้งปีนะคะ เพราะเจ้าหน้าที่บอก แล้วจะมีมอสมีเฟิร์นขึ้นตามต้นไม้เราสังเกตเห็นได้ชัดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสวยงามค่ะ บนนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะให้ร่วมปลูกป่านะคะ กับกิจกรรมยิงเมล็ดพันธุ์ชุดละยี่สิบบาทค่ะ ก็จะมีหนังสติ๊กนะคะ ให้เรา ยิง แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ส่งไปนะคะ ปลูกป่าช่วยกันปลูกป่านะคะ ผาสุดแผ่นดิน ตำนานหิน สุดถิ่นอีสาน อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ บริเวณนี้นะคะจะมีความสวยงามอย่างที่บอกนะคะ ต้นไม้กล้วยไม้ออกคือออกเยอะมากนะคะ ขึ้นตามพุ่มไม้กิ่งไม้เพราะว่าความชื้นและก็อุณหภูมิที่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามเป็นอีกหนึ่งวิวทิวทัศน์นะคะ ที่ดูแล้วเหมือนกับเมืองจีนนะคะ ทีแรกเออไม่ไม่ใช่แค่จีนนะ เหมือนเวียดนามช่วงซาปาค่ะ เนี่ยค่ะ หมอกลงช่วงนี้นะคะโอ้โหมาแบบจัดเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเต็มร้อยเลยนะคะ เพราะว่าช่วงจุดบริเวณที่ตุ๊กแค่ยืนอยู่นี้นะคะ เป็นสุดเสียวนะคะ เป็นจุดที่เสียวสุดนะคะ เพราะว่าเป็นผาที่ยื่นออกไปแล้วก็ข้างล่างเป็นเหวลึกนะคะ
สุดแผ่นดินนะฮะ
สุดจริงๆ
สุด นู่นเลย สุดแล้วมองไม่เห็นเลยไม่รู้ไปไหน นะขาวแล้ว
เป็นวิมานเมฆ <laughs> วิมานหมอกมาเมฆ
หมอกหนา
ค่ะ
หมอกหนา
อืม ข้างล่างก็ลึกนะเนี่ย
ลมเย็น
โดยลักษณะบริเวณนี้นะคะ จะมีหินเรียงสลับซับซ้อนสวยงามแปลกตาน่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ช่องหินนะคะ ที่ดูแล้วสวยงามแปลกตาค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ ธรรมชาติสรรสร้างค่ะ มีอุโมงค์โพรงดินนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปถ่ายรูปที่แปลกตาและน่าประทับใจนะคะ สวยงามตามธรรมชาติอย่างที่บอกนะคะ
ผาสุดแผ่นดินนะคะ อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติ สองถึงสาม กิโลเมตรนะคะ ไม่ไกลค่ะ ซึ่งเราสามารถนั่งรถรางขึ้นมาแล้วก็เดินชมได้นะคะ ก่อนที่เราจะสามารถไปเดินชมทุ่งดอกกระเจียวกันนะคะ
ถึงกับต้องปีนป่ายโลดโผนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับช่องทางดีที่ตุ๊กเข้ไม่เดินนะคะ ทางนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถออกกำลังกายกันได้นะคะ ฝึกกำลังแขนกำลังขาค่ะ ดูสิคะลำบาก <laughs> ทางดีมีไม่เดินนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าอุทยานเขาไม่ได้ทำทางนะ จริงๆทำค่ะ อ่า อยากจะปีนเขานะคะ มันเป็นเขตรอยต่อจังหวัดด้วยค่ะตุ๊กเข้ เมื่อกี้นกได้ยินน้องเจ้าหน้าที่เขาบอก
กี่จังหวัดฮะ
สามจังหวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม
สามสาม สามจังหวัดฮะอันนี้กล้วยไม้หรือเปล่าฮะ
ค่ะ เอ๊ะ
รองเท้านาลีหรืออะไรฮะ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
ดอกสวยมากเลย
อุ๊ย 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 ขออนุญาตโฟกัสที่นิดนึง อุ๊ย
เยอะแยะเลย
ค่ะ ความชุ่มชื่นนี่สงสัยมีตลอด มีหมอกตลอดปีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อือหือ ต้นไม้คือโอโซนผาสุดแผ่นดินณเวลานี้นะคะ สิบเก้า องศาค่ะ ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่ แปดร้อยสี่สิบหก เมตรนะคะ ก็คนเยอะนิดนึงนะคะวันนี้
เหมือนอยู่บนเครื่อง
อืม โอ้โห
นึกถึงตอนที่ไปญี่ปุ่น
น้อง น้อง น้องนึกถึงที่ไหนปะ ซาปา
ซาปา
ฟานซีปัน
อ๋อบริษัท
เออ โอ้โห เนี่ย หมอกจริงๆ ค่ะ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็นเลยครับ
นกไม่ได้เลย
แล้วเราเราไปครั้งที่สองที่ฟานซีปันเราไม่เห็นอะไรเลยนะ
แต่เห็น ใช่ ค่ะ ใช่ ก็เจออย่างนี้เลยค่ะ
อ่าเจอแบบ
ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ไปตามทางที่เขาเดินกันนะฮะ <laughs> แล้วก็ ขึ้นเพื่อที่จะไปดูดอกกระเจียวนะฮะ ก็เป็นเส้นทางที่เดินขึ้นเขา ไปเรื่อยๆ ท่ามกลางสายหมอกนะคุณผู้ชม แล้วก็ หมอกพัดมาเรื่อยๆอากาศก็เย็น สิบเก้าองศาองศาเซลเซียสนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเส้นทางเดินสบายนะฮะ ไม่เป็นขี้โคลนฮะเพราะว่า วันนี้ก็ ถ้าได้อ่านรายงานตะกี้ที่เขาปิดไว้ เป็นภูเขาหินปูน
แล้วก็ เป็นภูเขาดึกดำบรรพ์ฮะ มันก็ดึกดำบรรพ์ทั้งนั้นแหละ <laughs> พูดไปเรื่อยฮะนี่ครับ หินแบบนี้ เนี่ย ก็เป็นเส้นทาง โอ้โห ถ้าเป็นป่าแบบนี้นึกถึงสมัยก่อน ถ้าได้ทำละครจากจากวงวงนะอย่างนี้แหละฮะ ภาพจะไม่ตันฮะ จะมีทางเดินแล้วก็ รับมุมนู้นรับมุมนี้ได้ ซึ่งก็ จะให้ได้ภาพที่สวยงามฮะ เป็นที่ ตื่นเต้นเร้าใจนะฮะสำหรับ หนังจากจากวงนะฮะ เพราะว่าแนวอย่างนี้ อีกอีกแนวนึงก็คือ แนวระทึกฝันสยองฮะ <laughs> ก็ อันนี้ก็ได้นะ แนวอย่างนี้ใช้ได้เลยฮะ เพราะว่า บรรยากาศ และ แวดสิ่งแวดล้อมนี่ฮะเอื้ออำนวยฮะ ให้ถ่ายได้ทั้งหนังจากวง หนัง ขนพองสยองเกล้าก็ได้นะ
เราจะสังเกตถึงความเห็นถึงความชุ่มชื่นของป่านะคะ เพราะว่าต้นไม้จะมีมอสติดมีตะไคร่น้ำเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเต็งนะคะ ต้นเต็ง ต้นเต็งนี่ขึ้นได้ทุกป่าเลย รู้สึกว่าไปทาง <laughs> ไปทางเหนือก็จะเจอเนาะ โอ้ป่าป่าหลังฟ้าหลังฝนนี่มันชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้ก็คือป่าหินงามอีกครั้งนะคะ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทางเดินที่จะไปชมดอกกระเจียวนะคะ จริงๆ ตรงนี้ก็มีต้นนะ ต้นกระเจียวนะ แต่ไม่มีดอก เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นทุ่งกันเลยนะคะ ต้นไม้ป่านานาพันธุ์ ที่นี่ทำดีมากค่ะ อากาศสดชื่นมากเลยตรงนี้ สูดโอโซนได้เต็มปอดเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกล้วยไม้ป่าหรือเปล่า มีดอก ดอกที่เห็นนี้นะคะ เป็นดอกเข้าพรรษานะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ เริ่มออกเต็มป่าแล้วค่ะ
เข้าใจว่าตรงนี้ก็คือแผ่นดินได้ยุบ เนื้อดินได้ยุบลงไปแล้วก็โอ้โหฐานนี้ขึ้นมาครับก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับคุณผู้ชมครับแปลก แปลกตาดีครับ
เข้าพรรษาออกแล้วนะ
อย่าชิดริมหน้าผาระวังตกนะครับ หมอกก็ยังไม่ขาดสายเลยนะฮะอันนี้สายแล้วนะครับเวลานี้ก็ สิบโมงสี่สิบห้าเช้านะครับ สิบโมงสี่สิบห้า เช้านะฮะคือ เอ เอ็ม นะ
เราก็เดินมาในทุ่งดอกกระเจียวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นดอกกระเจียวที่ขึ้นตามธรรมชาติ เป็นสายพันธุ์ธรรมชาตินะคะ ที่เกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ แต่ตอนนี้บริเวณนี้ยังไม่มีเยอะนะคะ จะเป็นข้างหน้านู่นค่ะ ตรงนี้ยังไม่ออกดอก ตรงนู้นออกดอกละ เห็นละ เห็นไกลๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ไว้อินเสิร์ตภาพใกล้ๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ของทุ่งดอกกระเจียว อืม ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆ สวยงามค่ะ ถึงมีดอกใหญ่แล้วยังมีดอกเล็กซ้อนแซมนะคะ เออ สวยงามมากๆเลย
ครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกวิวหนึ่งนะครับที่สวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชม
เป็นทุ่งดอกกระเจียวทุกที่
อันนี้ก็จะเป็น เห็นไปตรงนู้นก็จะเป็นเมืองเลยครับเป็นเมืองทุ่งกระเจียวนะฮะ โอ้โห โอ้มองไปถึงนู่นเลยนะฮะตะกี้เราไม่ได้มองมานะครับ โอ้ โอ้ my god เออ
สวยมากเลยตุ๊กเท
สีชมพูนี่ออกตัดกับสีเขียวสวยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ อ้าว นะครับ อายโย อายโยอายโย อายโย
เขาก็อายเนาะหลบ
อายโย โอ้ amazing A beautiful flower I like it <laughs> อายโย
นี่ดอกนี่สวยอ่ะ เนี่ยมันซ้อนกันอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อสองดอกในดอกเดียวฮะ
สามดอกเลยค่ะทุกคน
อ๋อสามดอกในช่อเดียวนะฮะ
อืมธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆสวยงามค่ะที่มีดอกใหญ่แล้วยังมีดอกเล็กซ้อนแซม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะบริการในการ ถ่ายรูปให้นะฮะ บริการให้กับนักท่องเที่ยวนะสำหรับที่มา คนเดียวหรือว่า ไม่มีเพื่อนมาหรือว่ามีเพื่อนมาแต่อยากถ่ายคู่นะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะบริการให้โดยไม่คิดมูลค่านะฮะ ก็ สวยงามนะ สวยงามในสามทวีปเลยนะคุณผู้ชม
ดอกกระเจียวเป็นพืชล้มลุกนะคะ มีหัวค่ะ พบเป็นพันไม้ประจำถิ่นที่ขึ้นมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ และกระจายในบริเวณลานป่าหินงาม จากจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินเดินมาถึงลานนี้ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ จะเบ่งบานเป็นดอกสีชมพูบ้างสีขาวบ้างนะคะ ในช่วงฤดูฝน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาคมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ชมนะคะ รีบไปตอนนี้อย่างทันนะคะ สำหรับลักษณะภูมิประเทศของทุ่งดอกกระเจียวในป่าหินงามนะคะ จะเป็นลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาค่ะ ประกอบไปด้วยภูเขาต่างๆ เช่นภูเขาพังเหย มีความสูงประมาณ สองร้อย เมตรถึง แปดร้อย เมตรนะคะ ลักษณะทางธรณีวิทยาของพื้นที่นะคะ เป็นหมวดหมู่ของหินภูพาน หมวดหินพระวิหาร และหมวดหินภูกระดึงค่ะ เป็นหินระหว่างช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปี ยุคจูราสสิกและไทรแอสซิก เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารลุ่มน้ำชี หรือแม่น้ำชี ลำน้ำสนธิซึ่งไหลลงแม่น้ำป่าสักนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับจุด ชมทุ่งดอกกระเจียวนะในส่วนของต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ของอุทยานเนี่ยมาคอยดูแลนักท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่า นอกจากว่าจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในการถ่ายเซลฟี่ให้นะครับ เราก็ยังมีหน่วยพยาบาลด้วยนะครับหน่วยพยาบาลที่ท่านก็มานั่งประจำการให้นะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ เกิด
ยอดค่ะ
ปัญหานะครับ
อุ่นใจ
เกิดมี
โดยเฉพาะน้องนี่เห็นกระเป๋าพยาบาลแล้วอุ่นใจ
ครับ
ชอบหกล้ม
ครับเป็นไงอุ่นใจไหมฮะ
อุ่นใจค่ะ มีพี่ๆเข้ามานั่งรอ
ครับ เอ่อกรณีที่ลื่นหกล้มหรือว่าหัวเข่าถลอกปอกเปลือกนี่ก็สามารถมาขอยาได้
ค่ะ ใช่ค่ะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วถ้า เดินเดินไม่ไหวเนี่ยเมื่อยนี่ช่วยได้ไหมฮะ
นั่ง <laughs> จะนั่งหรือนอนก็ได้
นั่งนะครับ นี่ครับมีที่
ตรงนี้มีน้ำตกเล็กๆด้วยนะ
มีท่านนั่งให้นะครับ
เมื่อคืน
ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับพี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับก็ผู้ชมถ้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะฮะ
อันนี้คือทางออกเนาะ
เดิน เดินไปชม ผาสุดแผ่นดินแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมี ทางลงมานะฮะเพื่อจะชมดอกเอ่อ ดอก กระเจียวนะ จริงๆแล้วชื่อดอกบัวสวรรค์ใช่ป่ะ มีหลายชื่อนะฮะ แต่ว่า จะสังเกตได้ว่านะฮะ เชลฟี่ได้นะฮะเป็นจุดที่เขาทางเจ้าหน้าที่ทำไว้ให้นะฮะ แต่อย่าได้เดินลงไปนะปรับ ห้าร้อยบาท ตรงนี้ปรับห้าร้อยตรงนู้นปรับห้าพัน ตอนนี้เราก็ลงมาในส่วนของ ลานสอง แล้วก็ เราก็จะเดินไปรอขึ้นรถนะครับ เพื่อจะกลับลงไปข้างล่างแต่ถ้าเราไม่อยากรอก็เดินลงไปก็ได้ฮะ น้องๆนักเรียนก็ยังเดินเลยฮะ ครับเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าตรงนี้เข้าใจว่า คันเดียวนี่ไม่หมดแน่นอนฮะ ไม่น่าจะหมดเพราะนั่งรอกันเต็มเลยนะ
ดอกกระเจียวสวยไหม
อันนี้เราก็ เดินชมจน ขา ขาโป่งเลยฮะ แต่จริงๆแล้วก็สู้เด็กนักเรียนไม่ได้นะเพราะนักเรียนโอ้โหเดินกันเข้าไปชมเอ่อ
ค่ะ ใช่
เอ่อผา ผาก่อรัก จากผาก่อรักลงมาที่ลานหนึ่งนี่นะฮะ
อือฮึ
ลานบนสุดนะฮะ เอ่อไม่ใช่ลานลงหนึ่งนะลานสองที่ตะกี้เนี่ยนะ
ค่ะ
อันนั้นสองกิโลสามขีดฮะ แต่ว่าของเราไม่ใช่เพราะเราจากเอ่อ ผาสุดแผ่นดินแล้วเรา เราออกไปทางซ้ายฮะเพื่อจะไปดูทุ่งดอกกระเจียวแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ
อืม
ก็ เสร็จแล้วก็ลงมาเดินลงมาที่ ลานที่สองลานที่สองก็คือลานที่จุด รอรับ นักท่องเที่ยว รับส่งนักท่องเที่ยวนะฮะจุดที่สองนะครับ
ค่ะ
ครับเราก็ แม้ว่าคลิปนี้คลิป อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็ ก็ สวยดีครับสนุกดีฮะ
แปลกดีเนาะเราไม่ค่อยมาแบบนี้นะ
ครับก็
อืม
คลิปหน้าเราจะไป กันต่อท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ